เฮ้ย
ปลามงมาส่วนอะไรเยอะด้วย อู้พลาดเลย
โอ้แรงเลย ก็เดี๋ยวพี่เอาเดี๋ยวน้อยลองเล็กไปดูตะกร้าแล้วเดี๋ยวต้องไป
เออเผื่อนครบไป อย่าเหยียบโฟม อย่ากดโฟม ไม่ต้องแคบ มาเดี๋ยวเจ็ดเอาไปให้มันทานทึ่งไปแล้วไหมมันทอดไปเลย
สวัสดีค่ะ ช่องดูดี Channel ค่ะ วันนี้มาฝึกตกปลา
มาได้สิ
แปลง
อีกแล้วค่ะ ตกปลาบนกระชังค่ะ
เอาเลยเช็ด ฟองนั่นแล้ว
เดี๋ยวไปมาลงมาแล้ว
อืม
ค่ะถ้าเรียกปลาก่อน
แป้นอีกแล้ว
มันก็ปล่อยได้นะปล่อยไปก่อน
เออถ้าตัวเล็กปล่อยเลยถ้าเป็นเนื้อเก็บ
ไม่ใช่อัพ
เฮ้ย
ปลามงมาส่วนอะไรเยอะด้วย โอ้ดอกมะตัวใหญ่ดอกมะมีน
โอ้ย
ดอกมะมีนดอกมะมีน
ตัวใหญ่เลยค่ะ ดอกหมาก นี่ค่ะ
วันนี้ก็เดี๋ยวดอกมะมีน
เขาเรียกดอกหมากขมิ้นค่ะนี่ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ดอกหมากขมิ้นค่ะ
กล้าส่วนก็มุ่นใส่ตันกันมา
ว่ามันแล้วอ่ะ
มันนี่ยังไงติ๊ก นี่
หัวมันกินหัวมันกินหัวปูไหม
เอาเนื้อดีกว่า
โอ้
โอ้ปลาซ้าย โชว์เลยโชว์เลย
ปลาทรายค่ะ ปลาทรายตัวใหญ่เลยค่ะ นี่ ปลาทรายตัวใหญ่เลยค่ะ
อยู่เป็นฟูงแคบลงนะ
ที่ตังตอนนี้แต่เดี๋ยวพี่คำนวณนะว่าน่าจะ10 กว่าตัวไม่ใช่4-5 ตัว
ตรงนี้นะ
ค่ะ ตัวเยอะอยู่นะ ถ้าปีให้แบบน้ำทางขวามือไปเลยได้ไหมแค่หลัง มีให้ลุ้นอีกแล้วค่ะมีให้ลุ้นอีกแล้ว มีให้ลุ้นอีกแล้วค่ะ ดอกหมากขมิ้นเหมือนตัวแรกเลยค่ะตัวใหญ่เลย
อะไรอะเนาะ ฮะ
ปลาอะไร
ปลาหมอได้ยินว่าปลาหมอ
อุ้ย
มา
เออดอกมามีนหมอ
ตัวใหญ่เลยค่ะ
ไม่ใช่
ไหน เอาขุดพูด
นี่
เออขุดพูดว่ะขุดพูดมาเฉยมาได้ไงวะ
มันคืนนะมั้ย โอ้ข้างปานค่ะ <laughs> ข้างปานค่ะ บางยกไซค่ะไปดูค่ะว่าได้ปลาขี้ตังเยอะมากเลยค่ะ
10 กว่าตัว ไม่ย้ายไปไหนเลยแล้วลูก
อู้พลาดเลย
หลายวันไงไม่ได้ยก
โอ้
ว่าไปล้างโบไว้ล้างโบกุ้ง
โห
ห้างไม่ได้เลยกี่ตัง
มันนะมัดมาทันทีอะ
ทุกหนุ่ยทุกคืออะไร ทุกหมือเนียนมัดทุกมันตีที่
<laughs> อืม
ยังไม่เคยเพเลยวะ
ไม่แพ้ไม่เจ็บ
มันน้อยได้รักเต็ด
ใช่ ถ้าแพ้ค่าย อืมครับ รู้มาก เขาจับให้
อ๋อค่ะ ดูนะคะ มีลุ้นค่ะ มีลุ้นไปจากปลาอะไร ว้า โอ้ย ตัวใหญ่อีกแล้วค่ะ นี่
ได้อยู่คนเดียว
ปลาอะไรแล้วนะ ดอกหมากขมิ้นค่ะ ดอกหมากขมิ้นค่ะ เดี๋ยวหมดเหยื่อชิ้นนี้แล้วจะกลับบ้านแล้วนะคะ ฮ่าฮ่า
โอ้โห ตรงแดงเหรอ
ดูค่ะเดี๋ยว โอ้ย
ว่าเอาล่ามแล้ว
เหยื่อชิ้นสุดท้าย เหยื่อชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้าย
เอ๊ะเรากล้ามันเป็นปลาใหญ่มานะครับ
กลายเป็นหองฉลามค่ะ ปลาแปลกมาอีกแล้วค่ะ
เอามาลงเยื่อกันเลย มีปลาอื่นด้วยเลย เราแพ้นี้ เอาอื่นเลยเยอะนะ
กลับบ้านแล้วนะคะวันนี้ได้ปลาตัวใหญ่ๆ5ตัวค่ะได้แกงแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องดูดี Channel นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ